คนเราจะสูงขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายืนนะครับ ไม่ใช่พูดให้คนอื่นต่ำลงจนตัวเองดูสูง และคนเราจะดูดีมีค่าก็ต่อเมื่อเราสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ ไม่ใช่พูดให้คนอื่นดูแย่จนตัวเองดูดี
ถ้ามีคนคนหนึ่งคิดไม่ดีกับเรา คอยใส่ร้ายพูดแต่เรื่องแย่ๆ ให้คนอื่นมาเกลียดเรา มันบ่งบอกว่าคนคนนั้นน่ะขาดความสุข และที่มันแย่กว่านั้นคือเขากำลังโชว์นิสัยแย่ๆของตัวเองให้คนอื่นเห็นด้วยค่ะ และคนแบบเนี้ยเขามักจะใช้ชีวิตวนไปวนมาอยู่แบบเนี้ยอยู่ที่เดิม เพราะว่าเขาอะจะหมกมุ่นอยู่ที่ชอบส่อง ชอบวิจารณ์ชีวิตคนอื่นมากกว่าจะสนใจชีวิตเขาเอง เอาจริงๆนะ คนแบบเนี้ยน่าสงสาร
คำพูดของคนบางคนน่ะก็เหมือนปืนลั่นไก เขม่าวดำอ่ะมันติดอยู่ในใจคนพูด ส่วนกระสุนปืนน่ะมันติดอยู่ในใจคนฟัง กินเหล้าอ่ะมันทำให้บาดคอ แต่คำพูดบางคำอ่ะมันกลับทำให้บาดใจ คำพูดเมื่อพูดออกไปอ่ะ คนพูดอ่ะอาจจะไม่ได้จำ แต่คนฟังอ่ะกลับไม่เคยลืม การที่พูดไม่คิดเพียงไม่กี่วินาที คุณอาจจะสูญเสียสิ่งดีๆ มิตรดีๆ เพื่อนดีๆ ตลอดชีวิต
เอาเวลามีค่าของเราอะ ไปค้นหาตัวเองดีกว่า อย่าไปแคร์หรืออย่าไปให้ค่ามากกับความดูถูกเหยียดหยามของใคร และไม่ต้องไปดีใจมากกับคำยกย่องชื่นชม เยินยอ เอาเวลาไปหาตัวเองดีกว่า ความสุขของฉันคืออะไร ฉันชอบทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ชีวิตฉันต้องการ และอย่าลืมขอบคุณตัวเอง เพราะเราทุกคนต่างรู้ว่าโลกนี้มันไม่ง่าย
ใครเกลียดใครชังช่างแม่ง ใครแข่งใครขู่สู้เขา ใครด่าอย่าคบให้หลบเอา ตัวเราเป็นตัวเราอย่าได้แคร์ แคร์คนมากไปก็ไม่ไหว ใส่ใจมากไปก็ไม่ดี เกรงใจมากไปก็ลำบาก เมตตามากไปก็เดือดร้อน คนเราอ่ะทุกอย่างพอดีถึงจะดี จงอย่าเก็บเอาการกระทำและคำพูดของคนอื่นมาคิด เพราะมันจะทำให้ความสุขของชีวิตอ่ะลดน้อยลง
จงอยู่อย่างนกกระจอกแต่บินอย่างอินทรีใครจะนินทาก็ช่างเขา เรามีหน้าที่ทำดีเรื่อยไป ปากมีไว้ให้พูดแต่เรื่องที่สร้างสรรค์ ใจมีไว้ให้จำแต่เรื่องดีๆ คนโง่อะมักเอาใจไปไว้ที่ปาก ส่วนคนฉลาดมักเอาปากมาไว้ที่ใจ
จงอย่าสูญเสียตัวตนเพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณ คำด่าที่ห่วงใยยังดีกว่ากำลังใจที่มาแบบเสแสร้ง จงอย่าตัดสินคุณค่าความเป็นคนด้วยสายตา เพราะบางคนถึงจะดูดีมีราคา แต่จิตใจต่ำกว่าหมาก็มีถมไป
อย่าไปสนใจ กับคำของคน ที่เขาคิดไม่ดีกับเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เวลาที่มีใครสักคน เขายื่นของให้เรา แต่ถ้าเราไม่รับ ของอันนั้น ก็จะกลับไปหาตัวเขาเอง หลวงปู่ดูท่านว่า คนดีไม่ตีใคร คนที่ว่าร้ายให้คนอื่น นินทาคนอื่นลับหลัง เขาจะเป็นคนดีไปไม่ได้นะ คำนินทากาเล ของคนที่คิดไม่ดีกับเรา ก็เหมือนน้ำลายที่ถมขึ้นฟ้า แต่ฟ้าไม่รับ น้ำลายนั้น ก็จะตกลงมาใส่ตัวเขาเอง ถ้าเราเป็นคนดีเสียอย่าง อย่าไปกลัวคำคน ทองแท้ ไม่เคยกลัวไฟฉันใด คนดี ก็ไม่เกรงกลัวต่อคำนินทาฉันนั้นแล
เวลามีคนพูดถึงเราในแง่ดี มักจะมีคนตั้งคำถามทันทีว่าจริงเหรอ เวลามีคนพูดถึงเราในแง่ลบหรือมุมมองที่ไม่ดี เขาจะเชื่อทันทีโดยที่ไม่มีคำถามอะไร เราอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องอธิบายความสุขของเราให้กับใครได้ฟังทุกๆเรื่อง ใครชอบเราก็ขอบคุณจากใจ ใครที่ไม่ชอบเราก็ต่างคนต่างไปก็เท่านั้นเอง เราอ่ะเกิดมาเพื่อมีความสุขในแบบฉบับของเรา ไม่ได้เกิดมาเพื่อมีความสุขในแบบของใคร จนลืมความสุขของเราที่มีอยู่
ชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่ได้รับการกระทบกระทั่งอยู่เสมอ ถ้ามันไม่กระทบกระทั่งเลยเราจะไปเอาภูมิคุ้มกันมาจากไหน ชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่พร้อมที่จะโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะประเดประดังทางโถมเข้ามาสู่ชีวิตเรา ดีก็พร้อมจะรับ เลวก็พร้อมจะรับ สมหวังก็พร้อมจะรับ ผิดหวังก็พร้อมจะรับ คำชมก็พร้อมจะรับ คำด่าก็พร้อมจะรับ ดอกไม้ก็พร้อมจะรับ ก้อนอิฐก็พร้อมจะรับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันประเดประดังทางโถมเข้าสู่ชีวิตเรา แล้วเราอ้าแขนรับ วันหนึ่งมันจะเป็นปุ๋ยแห่งชีวิต มันจะเป็น ปุ๋ยชั้นดีเลยที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นงอกงามแล้วก็เจริญเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะ แต่ถ้าเราไม่พร้อมจะรับอะไรสักอย่างนะโดนวิจารณ์หน่อยหนึ่งจะฆ่าตัวตาย เมื่อไหร่คุณจะโต ล้มเหลวครั้งหนึ่งก็ทำร้ายตัวเอง เมื่อไหร่คุณจะโต ใช่ไหมลูก ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรา มันเข้ามาอย่างมีความหมายเสมอ ถ้าเราพร้อมที่จะอ้าแขนรับ วันหนึ่งเราจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นอีก เพราะทุกครั้งที่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา เราจะเติบโตขึ้นทุกครั้งจากข้างใน
ปล่อยวางเลย โลกนี้ไม่ใช่ของเราคนเดียว เพราะนั้นก็อย่าไปยึดมั่นอะไรมาก ใช้ชีวิตแบบปล่อยวางบ้าง ถ้ายึดมั่นมากมันก็จะทุกข์จะเหนื่อยตัวเราเองนั่นแหละ ทั้งที่เราทำความดีมันก็จะเหนื่อย ทำความดีแต่คนบอกไม่ดี อยากจะทำให้คนชม แต่คนไม่ชมก็เหนื่อยนะ <laughs> ใช่ไหมเอ๊ะเราทำมันดีนะเนี่ย แต่ทิฏฐิคนมันหลายแบบไง มันก็มองดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปล่อยวาง ไม่มีใครไม่ถูกนินทาในโลกใช่ไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยพ้นไหมจากคำนินทา ไม่พ้นนะ อืม ขนาดพระพุทธเจ้าไม่พ้นเนี่ยนับภาษาอะไรกับเราใช่ไหมโอ้บารมีต่างชั้นมากเลย บอกโดนแน่นอนก็ธรรมดา มองเป็นธรรมดา ขณะที่ได้ลาภเห็นความเสื่อมลาภละ ขณะที่เห็นความเสื่อมก็เห็นว่าเดี๋ยวความเสื่อมก็หมด เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลง อย่าไปคิดว่ามันจะเสื่อมตลอด หรือมันจะมีลาภตลอด มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มองเป็นธรรมดา แล้วเราก็จะได้ไม่ทุกข์